สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของคอกควายน้องอุ้ยเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อค่ะพี่น้อง อ่าสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีลูกควายมาเปิดแบ่งพี่น้องเด้อค่ะเริ่มต้น สองพันห้าร้อย เด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้น สองพันห้าร้อย เด้อค่ะ อ่าก่อนอื่นเด้อค่ะผู้ใด ผู้ใดมีไอ้ Facebook ส่วนตัวของน้องอุ้ยเด้อค่ะ เขาไปคอมเมนต์ท้ายเลขท้ายสองตัวได้เลยพี่น้องมื้อนี้แจกควายฟรีหนึ่งตัวเด้อค่ะ อ่าผู้ใดเข้าไป Facebook ส่วนตัวเด้อค่ะเอื้ออารีทดคุยเด้อพี่น้องเด้อสิเห็นโพสต์เด้อค่ะเขาเขาไปคอมเมนต์รวมท้ายเลขท้ายสองตัวเด้อค่ะแจกลูกควายหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะ ก็ฝากกิจกรรมดีๆไว้นำค่ะคืนกำไรให้ลูกค้าเด้อพี่น้อง เข้าไปหน้าไอ้ Facebook ส่วนตัวเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้ ก็สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะมีลูกควายมาเปิดแบ่งประมาณเกือบสามสิบตัวค่ะพี่น้อง งามๆก็มีเด้อค่ะนี่ ตัวนี้งามๆนี่ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกช้างอุดรพะนะค่ะแต่ว่าเอกสารหายเด้อค่ะนี่ตัวนี้สวยๆเลย หน้าหวานๆนี่ตัวนี้ ตัวนี้ หกพันห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่สวยๆหกพันห้าตัวเมีย รุ่นน้อยก็มีเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวสองพันห้าเดี๋ยว นี่ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวน้อยค่ะมีตัวหนึ่งคือกินไรนั่นลูกมากินทั้งนอกเพีย นี่ค่ะ นี่ตัวผู้สองพันห้าเด้อพี่น้อง ตัวผู้สองพันห้าอ้วน อ้วนๆเลยค่ะนี่กินเก่งพร้อมเชื่องๆเด้อค่ะสองพันห้า แล้วก็สิมีราคาสามพันเก้าอีกหลายตัวเด้อค่ะ สามพันเก้าแล้วก็สี่พันห้าตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ตัวผู้หล่อก็มีเด้อพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์นี่ตัวนี้ ตัวผู้หล่อๆนี่พี่น้องอ้วนๆตึบๆเลยค่ะนี่ ตัวนี้สี่พันห้าค่ะตัวผู้หล่อๆเลยนี่ ตัวนี้ลูกพอดีเด้อค่ะ ลูกพอดีเด้อพี่น้องเด้อตัวผู้สี่พันห้าเด้อค่ะตัวนี้ ตัวผู้สี่พันห้า นี่ตัวเมียสี่พันห้าเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาเลือกมาชมได้เด้อค่ะอยู่ฟาร์มมีหลายเลยค่ะนี่ตัวเมียตัวละสี่พันห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่สวยๆเลยค่ะนี่ ตัวละสี่พันห้านี่ตัวเมียไอ้อันนี้ไอ้ตัวผู้ ตัวผู้สามสามพันเก้าเด้อพี่น้องเด้อ สวยๆเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้ติดจองไปแล้ว ตัวนี้สวยแฮงติดจองไปแล้ว ตัวผู้ก็มีนี่ ตัวนี้สามพันห้าเด้อค่ะ เขามาเลือกเลยเด้อค่ะพิกัดอยู่บ้านหนองคูขาตำบลหนองคูขาอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะสำหรับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกสามหกศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสามนะคะพี่น้องขึ้นไปให้ทั้งล่างเด้อค่ะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ล่ะ ผู้ใดอยากได้เป็นชุดก็มีเด้อพี่น้องชุด ชุดผู้ผู้สองเมียสามนะคะตัวผู้สองตัวตัวเมียสามตัวเด้อพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อค่ะไม่รวมส่งเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี้ราคานี้คือที่ราคาที่เปิดเป็นคือเป็นราคารับหนาของเด้อค่ะไม่รวมส่งเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจมาเลือกมาคัดเอาเลยค่ะ ตัวเผือกนี่ติดจองไปแล้ว นี่ค่ะสวยๆเลยเด้อค่ะ กะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมเข้าไป Facebook ส่วนตัวไปทายรางวัลเลขท้ายสองตัวนำกันเด้อค่ะแจกลูกควายฟรีหนึ่งตัวเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อค่ะสำหรับวันนี้งวดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ